โอเค สวัสดีปีใหม่ครับผม ปี 67 แล้วนะครับผม ในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มาทำ Bug Diary หรือแต่อย่างใดนะครับช่อง A&T Diary นะครับก็มีหลากหลายรายการนะครับ งั้นในปีนี้นะครับเริ่มต้นด้วยคลิปนี้แล้วกันครับผม ช่อง A&T Diary นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นคำถามที่ผมโดนถามมามากมายนะครับ โดนเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าไปไหนๆเห็นผมถ่ายวิดีโอหรือว่าผมบอกว่าเอ้ยผมเป็น YouTube ครับผมทำช่องเกี่ยวกับอะไร ผมก็บอกไปว่าช่องเกี่ยวกับการจด diary ครับ ทุกคนก็ยังงงว่าจด diary เป็นช่องไลฟ์สไตล์เหรอ การจด diary นะครับมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นตัวผม หรือว่าเป็นเฉพาะ diary ของบุคคลคนใดคนหนึ่งนะครับ การจด diary มันก็เหมือนการงานวิจัย งานวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับที่ต้อง ทำการเลคเชอร์จด record อะไรแบบนี้นะครับ อย่างเช่น ข้างหลังผมนี่เลย นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของการจด diary นะครับ ก็เป็นของรายการ Bug Diary ผมก็มีคำว่า diary ลงท้ายนะครับ Bug ก็คือแมลงใช่ไหมครับ แปลว่าแมลง เพราะฉะนั้นในรายการนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นด้วง แต่ว่าในด้วงเนี่ยมันเป็น process ที่ใหญ่ มันมีเรื่องราวมากมาย มี sub เล็ก sub ย่อยแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ มันก็เลยเป็นตัวที่ผมจะเอามาทำเป็นตัวแรกๆ แล้วก็มีคนที่เริ่มเลี้ยงไปก่อนอยู่แล้ว ซึ่งมีข้อมูลมากมายเลยนะครับ ที่เขาทำกันไว้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว นี่ก็คือตัวอย่างของ Bug Diary นะครับ ผมก็จะ ล้วงลึกของด้วงแต่ละชนิดว่าเลี้ยงยังไง เริ่มมายังไง แล้วก็เอามาถ่ายไว้เป็น diary นั่นเอง เป็น diary ของด้วงชนิดนั้นๆ อย่างเช่น Hercules นะครับ ก็เป็น diary ของ Hercules เนปจูนก็เป็น diary ของเนปจูนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นหนึ่งในรายการของ Bug Diary แต่ Bug Diary ก็เป็นหนึ่งเป็นแค่ในรายการของ Channel A&T Diary เท่านั้นนะครับ แล้วก็ A&T Diary ยังมีอีกรายการหลายรายการนะครับ อย่างเช่นรายการเที่ยว Diary ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการเที่ยว diary นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะฮะ เป็นรายการที่จะมาจดบันทึก diary นะครับ ว่าผมไปเที่ยวที่ไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเป็น guideline guidebook หรือว่าเป็นประสบการณ์เอามาแชร์ให้ทุกๆคนได้ดูได้ชมกันนะฮะว่าเราไปเที่ยวที่นี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ หรือว่าเราเดินทางกันใช้กินประมาณนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเที่ยว diary นะครับ นี่ก็เป็นการจดบันทึก diary นะครับในการท่องเที่ยวของผมนะฮะเพื่อที่เป็นประโยชน์นะครับกับคนที่มาดูหรือว่ามาชมในคลิปของผมนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค และอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรายการของนกกระทา diary นะครับ พยายามจด diary ว่าเบื้องต้นนะครับของการเลี้ยงนกกระทาเนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไร เราต้องทำมายังไงนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าน้องนกกระทาไปมันถึงได้ชื่อว่านกกระทา diary นะครับ ว่าเราจะต้องเลี้ยงเขาเขามีพฤติกรรมยังไงผมก็จะเอามาบอกเราในมุมมองของผมแล้วก็เลี้ยงในแบบไม่ใช่อุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเลี้ยงเยอะๆก็ไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมก็พยายามให้เขากกไข่เองเงี้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เห็ด เจ้านกกระทาเราเนี่ยมาอยู่ในนี้ชั่วคราวก่อนนะครับก็พยายามจะ manage นะครับที่ทางใหม่เพราะว่าเรามีเจ้าไก่ซิลกี้มาอันนี้จริงๆผมก็ต้องเขียนเป็นกุ๊กไก่ diary ครับแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมจะเขียนไม่รู้จะเขียนยังไงฮะ อันนี้ก็ลูกนกที่เกิดใหม่นะฮะ ก็จะมีการเขียน diary ในเรื่องราวต่างๆนะครับในช่องของ A&T Diary ครับมันไม่ใช่ช่องแค่เป็นไลฟ์สไตล์นะครับผมก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงยังมีอีกรายการหนึ่งอย่างรายการปลูกง่ายๆนะครับ อย่างรายการปลูกง่ายๆนี้นะครับมันก็เป็นรายการที่มาแชร์ไอเดียมาแชร์ประสบการณ์การปลูกต้นไม้ในแบบแปลกๆหรือว่าในมุมมองใหม่ๆของการทำเกษตรอย่างเงี้ยนะครับอย่างตอนนี้ผมก็ปลูกเจ้ามะกรูดนะครับขึ้นไปข้างบนอย่างต้นส้มอย่างเงี้ยครับผมก็ทำเหมือนเจ้าต้นมะกรูดอย่างเงี้ยขึ้นไปเห็นไหม มันก็เป็นไอเดียหนึ่งครับที่คนมองข้ามกันว่าเอ้ยพื้นที่เราน้อยเราจะปลูกนั่นนี่มันก็ปลูกได้แหละครับอันนี้ก็เป็นต้นตะขบนะครับผมเอามาเห็นมันงอกขึ้นก็เลยลองปลูกไว้ดูนะฮะ ก็จะมีอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยครับกำลังถ่ายทำอยู่นะฮะเจ้ามันหวานของเรานะครับผมก็จะปลูกในแบบเมลอนนะครับ จะปลูกแบบเมลอนนะฮะมันไม่ได้ออกลูกแบบเมลอนหรอกแต่ว่ามันออกที่รากใช่ไหมแต่ต้นมันอะผมจะเลี้ยงแบบเมลอนดูนะครับอันนี้รากเต็มเลย ฮะก็เป็นอย่างนี้แหละครับแล้วก็ยังมีอีกรายการนะครับอย่างรายการที่ไปตั้งแคมป์
ชอบกินมันไอ้นั่นอ่ะ มันแช่ในน้ำ
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรายการนะครับเป็นรายการ Memory Camping นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะว่าเราได้ออกมาเที่ยวข้างนอกได้ออกมากางเต็นท์เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะฮะก็จะเป็นแบบมาเก็บความทรงจำการกางเต็นท์การเที่ยวตามอุทยานเที่ยวตามลานกางเต็นท์ต่างๆนะฮะก็จะเป็นใน ลายของแบบว่า ตั้งแคมป์นั่นแหละแล้วเราก็สนุกกันยังไงราคาเท่าไหร่ค่าเข้าพื้นที่ขนาดไหนนะครับแล้วก็ราคาค่าอาหารเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับรายการ Memory Camping ก็มีประมาณนี้นะครับจะเป็นการบอกเนื้อเรื่องบอกกล่าวนะครับการตั้งแคมป์อะไรแบบนี้นะฮะเป็นรายการรายการหนึ่งของในช่อง A&T Diary ของเรานะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อถกเถียงกันได้นะครับอย่างการไปตั้งแคมป์กับเที่ยว diary มันไม่เหมือนกันเหรอตั้งแคมป์ก็ไปเที่ยวการตั้งแคมป์มันคือการไปพักผ่อนแบบไม่เคลื่อนที่ครับเราลงตรงนี้ปุ๊บกางเต็นท์แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแบบ slow life แต่การเที่ยว diary คือเราตลอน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 ไปเราไปที่ตรงนั้นไปจุด point ตรงนี้ไป marking ตรงนี้ไปนอนโรงแรมนั้นนอนโรงแรมนี้ค่าใช้จ่ายมันจะต่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้เอามาเป็น process รวมกันในการเที่ยวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งแคมป์กับการเที่ยวมันคนละเรื่องกันนะครับผมแล้วก็ยังมีรายการพ่อบ้านประเทศไทย ในรายการพ่อบ้านประเทศไทยนี้นะครับก็เป็นรายการแบบแรกๆเลยเนาะที่ผมกลับมาทำ YouTube นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำเรื่องการเกษตรเกี่ยวกับมูลไส้เดือนไปใช่ไหมครับแล้วก็หยุดเว้นไปนานนะครับเนื่องด้วยหลายๆอย่างปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กลับมาทำอีกทีก็จะมาเริ่มในจุด point แบบเป็นพ่อบ้านประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรายการที่เกี่ยวกับผมนั่นแหละว่าผมทำอะไรจะมาแนะนำอะไรหรือว่าอย่างเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมก็จะมาลงในรายการพ่อบ้านประเทศไทยคือเอามาบอกกล่าวมาบอกข่าวสารในชีวิตของผม ทำอะไรบ้างหรือว่าผมมีไอเดียอะไรมาให้ทุกๆคนได้ที่เข้ามาผ่านมาในที่ผ่านเข้ามาในช่องของผมนี้นะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ชีวิตนั่นเองก็เกี่ยวกับผมนั่นแหละเวลาผมไปอย่างเช่น พ่อบ้านหลายๆคนในประเทศไทยอาจจะเตะบอลเล่นเกมแทงสนุกกินเหล้าหรือว่า จะอยู่ในกลุ่มเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้หรือว่าจะเป็นแบบ night party อะไรอย่างนี้แต่ผมสำหรับผมก็เป็นแบบ Family Man อย่างเงี้ยครับก็จะไปงานบ้านและสวนงานประกวดสัตว์เลี้ยงบ้างหรือว่าเป็นงานที่แบบคนในเมืองเขาจะทำกันได้นะครับผมก็ชอบประมาณนี้ก็พาเจ๊ตาไปอะไรเงี้ยก็เป็นแบบอยู่ใน loop A&T Diary ได้อะไรประมาณนี้แหละครับผมก็เป็นเกี่ยวกับการจด Diary ครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลในนี้นะครับช่อง A&T Diary ก็คือการจด Diary นั่นเองนะครับมันเกี่ยวกับการจด Diary ไม่ว่าจะเป็นชีวิตผมไม่ว่าจะเป็นชีวิตไอ้เจ้านี่หรือว่าจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับหรือว่าใครเนี่ยสนใจในเรื่องอะไรแบบอย่างเช่นปลาทองมันเลี้ยงยังไงอ่ะพี่ทำเรื่องปลาทอง diary ให้ผมหน่อยได้ไหมผมก็จะเป็นปลาทอง diary ให้ก็ได้รันชู diary ก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรก็ลองแนะนำผมมาดูถ้าผมไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือว่าพอทำได้อะไรเงี้ยเอาในสิ่งที่ทำได้จริงๆนะครับช่อง A&T Diary นะครับมันมีหลากหลายรายการนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันทำมาเกี่ยวกับอะไรว่าหลากหลายคือผมเป็นคนชอบหลายอย่างคือคนเรามันไม่จำเป็นต้องชอบอะไรอย่างเดียวใช่ไหมครับผมเพราะนั้นมันก็มีความชอบหลากหลายเนอะเพราะในเมื่อผมชอบหลากหลายบางทีชอบคำถามว่าเลี้ยงยังไงอ่ะบางผมไปซื้อนกกระทาเอ้ยแล้วนกกระทาเลี้ยงยังไงไก่ชอบมาถามผมก็เลยถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันให้พี่น้องได้ดูกันอย่างนี้นะครับเฮ้ยเราทำกันแบบนี้มันเลี้ยงแบบนี้ มีความเห็นกันว่าไงหรือว่าอยากทำยังหรือว่าคุณคิดว่าลองแบบไหนอะไรที่มันไม่ซุ่มเสี่ยงต่อการทำให้มันเสียชีวิตมันก็โอเคทำได้หมดแหละครับทั้งหมดทั้งมวลช่อง A&T Diary ก็มีประมาณนี้ครับแล้วซึ่งแน่นอนครับทุกรายการก็จะมีผมคนเดียวเพราะว่าตอนนี้ทั้งช่องเนี่ยไม่มีรายได้เข้านะครับเพราะว่า1ยอดวิวไม่ถึง2ยอด Subscribe ไม่ถึงยอด sub ก็คือยอดกดติดตามนั่นเองนะฮะก็ผมก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆกันตรงนี้นะครับผมกดติดตามผมหน่อยครับกดให้เป็นหมื่นเป็นแสนครับมันจะได้มีรายได้เข้าเยอะจะได้มีสปอนเซอร์เข้ามาหาผมบ้างนะฮะแล้วก็ กดแชร์คลิปผมนะครับเพื่อแผ่แบ่งปันข้อมูลและข่าวสาร เขาเรียกอะไรเพื่อแผ่แบ่งปันและการจด diary ดีๆแบบนี้ครับได้ความรู้ได้ความบันเทิงแล้วก็ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมไม่สามารถจ้างใครได้เพราะผมยังไม่มีรายได้ผมทำคนเดียวทั้งถ่ายทั้งตัดต่อทั้งใส่ sound effect ทุกอย่างเลยครับผมเจตาเขาก็มาแจมบ้างในบางครั้งนะครับถ้าเขาทำไหวอะไรเงี้ยเพราะทำงานแต่ละคนผมเองก็มีงานประจำเจตาก็มีงานประจำอย่างเงี้ยครับแล้วก็สละเวลามาถ่ายกันทำกันอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยนะครับต้องใช้พลังงานเนอะมันก็จะทำให้แบบ energy เราหมดไปหมดไปแต่ผมก็พยายามถ่ายเก็บไว้เพื่อเรามีความเห็นแบบนี้แล้วเราทำแบบนี้มันได้แบบเนี้ยก็เราทำแล้วเราสำเร็จราคาถูกประหยัดทุกคนน่าสนใจไหมมาลองทำกันไหมอย่างเรื่องที่ตอนนี้ชูโรงจริงๆเลยเนี่ยที่เข้ามาคนมากดเยอะมากๆเลยก็คือเรื่องด้วงนะครับ bug diary นั่นเองนะฮะคือคนสนใจอ้าวไปไหนแล้วลูกเอ้ด้วงมันเลี้ยงได้ด้วยเหรอมันเลี้ยงจากอะไรมันเริ่มจากยังไงอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่น่าสนใจคนก็เลยมากดเยอะข้อมูลมันยังมีน้อยๆๆๆมากๆนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลสรุปก็มีประมาณนี้แหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมช่อง A&T Diary ครับวันนี้สวัสดีปีใหม่และขอให้ทุกคนใครที่กดติดตามผมแล้วก็ขอให้กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ทำตามนี้ขอให้ถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมอ๋อและผมลืมบอกสุดท้ายนี้นะครับช่อง A&T Diary นะครับถ้ามีรายได้เข้าจากทาง YouTube นะจากทาง YouTube นะโดยไม่ได้เกิดจากการที่ผมไปขายของใน YouTube ได้อะไรไม่เกี่ยวนะเกิดจากการที่คนมากด Subscribe เยอะเกิดจากการที่ มีสปอนเซอร์เข้ามาอย่างเงี้ยครับมาจ่ายเงินผมมาให้ทำนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับเงินทั้งหมดที่ได้จากการทำ YouTube ครึ่งหนึ่ง 50% ผมจะเอาไปทำบุญไปช่วยเหลือพี่น้อง FC ไปช่วยเหลือ ผู้ยากไร้ในประเทศหรือว่าแล้วแต่ที่ผมจะมีกำลังทำได้นะครับผมเงินครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งเลยที่ผมพยายามจะทำอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้ออกไปด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปโดยการกดไลค์นะครับแล้วก็ดูผมหลายๆคลิปเยอะๆนะครับ ฝากครับบายครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับผมเย้ อันที่จริงก็ลืมบอกไปนะว่าให้กดเข้าไปดูที่ playlist มันจะแบ่งรายการไว้หลายๆรายการนะ เราก็เอ๊ะทำไมเราลืมพูดอะไรไปปะวะ <laughs> เราลืมบอกนะครับว่าการที่จะเข้าไปดูเนี่ยแยกรายการเนี่ยออกไปเนี่ย ในหลายๆรายการเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามารวมกันเป็นตอนเดียวกันได้นะเพราะว่า มันเป็นชีวิตของวงจรสัตว์แต่ละชนิดของมันอะ ว่าไก่มันก็มีวงจรนี้นกกระทามันก็มีวงจรอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยด้วงมันก็วงจรอีกอย่างนึงมันเลี้ยงไม่เหมือนกัน มันเลยไม่สามารถเอามาสกู๊ป มันก็เลยต้องแบ่งเป็น diary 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 ผมก็เลยต้องแบ่งเป็นรายการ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  กดเข้าไปดูที่ playlist เอาแล้วกันเนอะ ประมาณนี้แหละโอเคจบคลิป <laughs> สวัสดีปีใหม่กดแชร์ด้วยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยอย่าลืมเด้อบ๊ายบาย